รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รัตนะที่ประเสริฐสุดในพระพุทธศาสนาคือ พระรัตนตรัย หนึ่งในนั้นคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปูชนียวัตถุมากมายถูกสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงพระองค์ แต่พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุ เป็นปูชนียวัตถุเพียงสิ่งเดียวที่บังเกิดจากพระสรีระของพระพุทธองค์ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมบำเพ็ญกุศลถวายสักการะ พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุสำคัญแห่งพระพุทธสรีระเบญจสันฐานอันได้แก่ พระมหาทันตธาตุพระเขี้ยวแก้วเบื้องล่างซ้าย พระมัทรุงคธาตุ พระหทัยธาตุ พระเกศาธาตุ พระโลหิตธาตุพร้อมด้วยพระอรหันตธาตุคือ พระธาตุของพระโมคคัลลา พระสารีบุตร และพระศิวลี ประดิษฐานเป็นการถาวรณศาลาพระราชศรัทธาวัดปทุมวนารามถนนพระรามหนึ่งเขตปทุมวันกรุงเทพ บูชาสิ่งที่ควรบูชา เป็นมงคลอันสูงสุด
ช่วง เจริญธรรมสัมมาปฏิบัติ โดยพระเทพวิมลญาณ ถาวรจิตถาวโร วัดปทุมวนาราม ราชวรวิหาร
ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ซึ่งไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอความสุขความสำเร็จความเจริญในหน้าที่การงานของท่านผู้ชม และท่านผู้ฟัง รายการเจริญธรรม รายการอาหารกายอาหารใจ ผ่านสื่อบริษัทอสมทจำกัดมหาชน ผ่านสื่อวิทยุ ซึ่งเกี่ยวข้องผูกพัน ต่อเนื่องกันอยู่ กาฬสินธุ์ นครนายก จันแก้วเพชร วัดราชาธิวาส และสถานีที่ศรัทธาเลื่อมใส กระจายไปยังผู้ฟังและผู้ชม รายการเจริญธรรม รายการอาหารกายอาหารใจทุกหมู่เหล่า โดยทั่วถึงกัน อันความตั้งใจของเราทั้งหลายที่มีไว้ ก็มีไว้เพื่อความสำเร็จ เป็นบาทเป็นฐาน คือความสำเร็จของเราทุกคน เป็นความจงใจตั้งใจเป็นที่แน่ใจ ว่าความสำเร็จนั้นเกิดได้ด้วยคุณธรรม ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ เป็นหลักเป็นฐาน เป็นมั่นแม่นที่แน่นอนที่สุด คำว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติ ความสำเร็จเกิดได้เพราะความเพียรพยายาม การติดตามดูแลรับผิดชอบ การบวชพระบวชเณร การสร้างวัดสร้างวา การเผยแผ่ศาสนา และพิธีกรรมที่ทำอยู่อย่างต่อเนื่อง ก็เป็นเรื่องแห่งความเพียรพยายามอย่างไม่หยุดไม่หย่อน เพราะโอกาสก็ให้สถานที่ก็เป็นใจ คำสั่งสอนพุทธเจ้าตรัสไว้เดินดีแล้ว อาศัยสื่อทีมงานสวดชรกรอุดมวัฒนาถาวร คุณสมชาติรอบกิจและหมู่คณะ เป็นภาระต่อเนื่องกันไว้ มาปรารภให้ท่านชมและท่านได้รับฟัง อย่างสม่ำเสมอ บนพื้นฐานแห่งคำว่า วิริเยนะทุกขมัจเจติ เป็นความพยายามไม่มีที่สิ้นสุด ถ้ายังแข็งแรง ถ้ายังไม่ตาย ก็ต้องทำอย่างนี้ต่อเนื่องกันไป เพื่อเติมเสริมความดีงามซึ่งกันและกัน บนความผูกพันกับวัดวาศาสนาต่างๆ ที่ต่อเนื่องกันอยู่ใกล้โดยหลักชัย ที่วางไว้ 38 วัดถึง 62 วัด ได้เชื่อวัดป่าศรีถาวรนั้นๆ มีวัดเดียวที่รับพระราชทานเมตตา พระราชทานนามว่าวัดเนรัญชราวาส พุทธคยาอินเดีย เพื่อสังคมแห่งชาวพุทธ พระสงฆ์สามเณรจะได้อยู่จำพรรษา ตามวาระพุทธานุญาตไว้ ก็เป็นความสำเร็จที่เดินทางมา ในโอกาส 47 ปี 47 ปี ต่อเนื่องกับสามเณรอยู่ 6 ปี เป็นพระอยู่ 41 ปี ก็ใช้เวลาเพื่ออย่างเดียวกัน ศาสนาวัตถุ ศาสนาบุคคล ก็บวชลูกบวชหลานให้เป็นพระเป็นเณร ศาสนาธรรมก็พยายามเผยแผ่อย่างต่อเนื่องกันไว้ เป็นความจงใจตั้งใจที่จะนำเสนอ เพื่อเสริมสร้างบารมีความดีซึ่งกันและกัน กิจกรรมที่วางไว้ว่าพิเศษของพิเศษในรอบวัน หนึ่งนั้นคือวันพระ สองนั้นคือวันจันทร์ สามนั้นคือวันอังคาร สี่นั้นคือวันพุธ ห้านั้นคือวันศุกร์ และเจ็ดนั้นคือวันพฤหัส เป็นกิจกรรมที่วางเป็นเรื่องเป็นราว เพื่องานที่ต้องทำต่อเนื่องโดย ตั้งใจกำหนดไว้อย่างนั้น เพื่อให้มีกิจกรรมผูกพัน มนุษย์อย่างเราถ้าไม่ตีกรอบ ไม่วางขอบของเนื้องาน ไม่วางขอบแห่งเวลาที่ทำงาน เราก็ไม่รู้ว่าจะจบลงเมื่อไร ทุกอย่างเราก็ต้องมีกรอบไว้ ศาลาพระราชทามีฝั่งนั้นฝั่งนี้ วัดปทุมมีฝั่งนั้นฝั่งนี้ เราก็ต้องมีขอบมีเขต ต่อทะเลก็มีฝั่งโน้นฝั่งนี้ ต่อขุนเขาก็มีฝั่งนั้นฝั่งนี้ เราทุกอย่างก็ต้องทำให้มีกติกา บนพื้นฐานแห่งความดีงามของโลกแห่งความน่าอยู่ โลกน่าอยู่จะมีกติกา จะมีกฎมีกฎเกณฑ์ ว่าด้วยกฎเกณฑ์ก็ชัดเจนในความน่าอยู่ มีระเบียบมีแบบแผนมีแนวปฏิบัติแห่งประเทศนั้นๆ จังหวัดนั้นๆ อำเภอนั้นๆ และหมู่บ้านนั้นๆ ในรอบสัปดาห์ก็มีวันพระ ในรอบเดือนก็มีประเพณีครบ 12 เดือน ว่าโดยวันเวลาแห่งเราทั้งหลาย ก็ผูกไว้ด้วยวันพิเศษ คือคล้ายวันเกิดแห่งตนของตน ว่าเราต้องทำอะไรให้มีหลักประกัน ให้เป็นชิ้นเป็นอันต่อการเดินทางของเราทุกหมู่เหล่า บนข้อวัดปฏิบัติที่ตั้งใจกันไว้ เชื่อว่าสาธุชนคนดีทั้งหลาย ได้ปฏิบัติภาระหน้าที่ต่อเนื่องอย่างไม่หยุดไม่หย่อน บนขอบเขตที่ดีงามและเหมาะสม บนธรรมปฏิบัติแห่งเราทุกทุกคน ที่ให้ตนมีโอกาสร่วมกิจกรรมกัน โดยเฉพาะเรื่องของการฟังธรรมนั่งสมาธิ ปรารภไว้ทุกวันพิเศษสุด อาทิตย์ที่1และที่3ของเดือน อย่างเสริมวันอังคารต้นเดือน เจริญพุทธมนต์ถวายภัตตาหารเพลมีไว้ แม้รอบวันก็ผูกด้วยกำหนดเวลา รอบสัปดาห์ก็กำหนดด้วยวันที่ต้องทำ มนุษย์อย่างเราถ้าไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์ไม่มีระเบียบ ตามใจฉัน พอตามใจฉันทุกอย่างก็ไปไม่ถึง พอตามใจฉันทุกอย่างก็ไปไม่ถึง มันต้องมีเป้าที่ชัดเจนกันไว้ เป้าของเราก็จะต้องตั้งบนกติกาของตัวเอง ว่า6 โมงเช้าถึง4 โมงเช้าต้องทำงานให้เป็นชิ้นเป็นอัน ให้มีหลักประกันในรอบชั่วโมงที่ปรากฏอยู่เท่ากัน4 โมงเช้าถึงบ่าย 2 โมงก็ต้องทำอะไรให้มีหลักประกันของการเป็นอยู่ของเราแต่ละวัน บ่าย 2 ถึง 6 โมงเย็นก็เช่นเดียวกัน 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มก็เช่นเดียวกัน ต่อตี 4 ทุ่มถึงตี 2ก็เหมือนกัน ตี 2 ถึง 6 โมงเช้าก็เหมือนเดิม ก็ต้องทำอะไรให้มีหลักประกันชัดเจน บนกิจกรรมที่เราต้องรับผิดชอบ บนขอบเขตที่มีเหตุมีผล เราทุกคนถ้ามีกฎมีเกณฑ์มีระเบียบปฏิบัติ จะทำให้เรานั้นมีความชัดเจนต่อการเดินทางของชีวิต เราอย่าปล่อยเลยตามเลย เราจงมีขอบเขตของตัวเอง มีวันนัดพบ ดุจดังบังคับตัวเอง ทางตรงและทางอ้อม ถ้าเราไม่บังคับ ตามสบายใจ เราก็ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เราต้องทำงานให้มีความเป็นหลักเป็นฐาน มีผลงานที่เป็นชิ้นโบแดง ในรอบสัปดาห์ ในรอบเดือน และในรอบปี ต้องทำอะไรให้มีอะไรประกันในชีวิตของเราแห่งการเดินทาง บนหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ ใช้ความขยัน เป็นพื้นฐานแห่งความดีงามของเราทุกคน เสริมด้วยข่มใจและทนได้เสมอ บนข้อปฏิบัติที่เราตั้งใจกัน สายสัมพันธ์แห่งความดีงาม เราก็ตั้งใจหวังความสำเร็จ คิดก็ต้องการให้ประสบความสำเร็จ พูดก็ต้องการให้เกิดความสำเร็จ ขั้นลงมือปฏิบัติการก็ต้องการความสำเร็จ แต่ความสำเร็จนั้น ต้องตั้งบนพื้นฐานของพระพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ดีแล้ว ว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติ ล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรพยายาม เป็นความดีงามของเราทุกหมู่เหล่า เราตั้งใจอย่างไร เราจงรักษาความตั้งใจอย่างนั้นของตนของตน บนพื้นฐานคำว่ามีจุดยืน มีจุดนัดพบเป็นที่แน่นอน อย่าเลื่อนลอย อย่าไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์ ต้องบอกกับตัวเองว่าต้อง ชัดเจนต่อเวลาเริ่มต้น ดำเนินการและก็จบลงด้วยเวลาที่ชัดเจน ไม่ใช่เลยตามเลย เพื่อกิจกรรมอื่นใด อันเราต้องประกอบกระทำ ในรอบวันต้องทำอะไรให้มันสำเร็จตามความตั้งใจ ไม่สุดวิสัยไม่เหลือวิสัย ถ้าเรายังมีความเพียรพยายามอยู่ เราย่อมสำเร็จได้เป็นเช่นเดียวกัน ศรัทธาเราเชื่อมั่นว่าทำแล้วมันมีผล วิริยะเรามีความเพียรพยายามต่อเนื่องกันไว้ สติเราก็มีสติระลึกรู้อยู่ตลอดเวลา สมาธิเราก็มั่นใจในกิจกรรมที่เราต้องทำ คำที่เราต้องพูดเราก็ต้องมั่นใจ ปัญญาเราก็มีกันทุกคน มีพิจารณาด้วยเหตุด้วยผล ว่าเราทำได้และเราได้ทำให้สำเร็จดังประสงค์ไว้ ไม่มีพิเศษบุคคลไม่มียกเว้นบุคคล ใช้ความตั้งใจที่มีปัญญาน้อยนิด วิเคราะห์วิจัยวิจารณ์สักนิด ความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงก็จะเกิดขึ้น บนทางเดินของเราทุกวัน ขอจงเชื่อมั่นในความตั้งใจที่เราตั้งใจไว้ ไม่มีคำว่าสุดวิสัยไม่มีคำว่าเหลือวิสัย ดูตัวอย่างที่ยากที่สุดในชีวิต คือวัดป่าศรีถาวรตำบลบ้านนา อำเภอมหาราช เมืองอยุธยา3 ปีผ่านไป5 ปีผ่านไป ความจงใจก็จะต้องให้เป็นวัดที่สมบูรณ์แบบ จากความไม่มีต้นไม้ ก็กลายเป็นต้นไม้ 80% ความร่มรื่นก็เกิดขึ้นจากทุ่งกุลา อาศัยทีมงาน CPF CPO ได้มีส่วนรับผิดชอบต่อเนื่องกันเกิดขึ้นเป็นวัดป่าศรีถาวร อยุธยาจนสำเร็จได้ มนุษย์อย่างเรา ไม่ต่างกันเลย เพราะ เชื่อมั่นว่าทำแล้วมันมีผล ศรัทธาในหัวใจของเราทุกคนมีกันอยู่แล้ว ทีมงานผู้รับผิดชอบร่วมกัน โดยผู้แทนมีหลักประกัน ดูแลจัดสรรให้ ต่อเนื่องกับหมู่คณะเราชาวศาลาพระสถา โดยคุณไพศาลอ่อนจุลีจิรกิจเจริญ ต่อเติมให้เป็นป่าร่มรื่นโดยไม่สงสัย บอกว่ายากที่สุดในจำนวน 62 วัด ล้มลุกคลุกคลานมาแต่ต้นเลย แม่ขาวพ่อขาวก็ไปช่วยปลูกกัน แต่สู้ภัยธรรมชาติไม่ได้ น้ำท่วมแล้วท่วมอีกตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีก สุดที่สุด วิริเยนะทุกขมัจเจติ ทีมงานที่ว่ามาแล้วก็ก่อเกิดให้ความสำเร็จ เป็นวัดป่าศรีถาวรตำบลบ้านนาอำเภอมหาราช จนเป็นที่อยู่ของนกหนูปูปีดุจดังปวก นกชุมดุจดังปวกนกมากจริงๆเรียกว่าแย่งที่อยู่อาศัยกันทำรั้วทำรังแห่งตนของตน ไม่มีวัดใดที่เกินวัดป่าศรีถาวร กลางทุ่งนากลายเป็นปลา และเป็นที่อยู่ของนกและปลาได้สมบูรณ์แล้ว ความตั้งใจของคน อยู่ที่ความพยายาม ถ้ามีความพยายามถึงแล้ว อย่างไรก็ได้ เจาะน้ำทุกบ่อ กรมทรัพย์เจาะก็ได้ทุกจุด จ้างชาวบ้านไปเจาะก็ได้ทุกจุด เจาะน้ำอย่างน้อย5 บ่อ ก็สำเร็จเป็นผล ที่มีความสมบูรณ์อร่อยเหมือนกัน นครนายก ราชบุรี อยุธยาและจังหวัดน่าน ก็ได้น้ำเป็นหลักประกันเพื่อสังคมชาวบ้านได้รับความสะดวก ก็แบ่งน้ำให้เป็นลาภเป็นสัน ส่วนหนึ่งก็เป็นป่า ส่วนสองก็เป็นพระ ส่วนสามก็เป็นญาติโยมชาววัดได้น้ำไปดื่ม คือเป้าหมายของการกระจายความดีงามให้กับสังคม ใช้หลักธรรมที่ตั้งไว้ดังที่ยกขึ้นเป็นนิเขปบทเบื้องต้น ว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติ ความสำเร็จเกิดได้เพราะไม่หยุดความตั้งใจ เมื่อวานก็ตามไปดูก็เห็นเป็นความสำเร็จตามประสงค์ มนุษย์มนาได้พึ่งพาอาศัย นกหนูปูปีกได้พึ่งพาอาศัยดูดังปวกนก สัตว์บกสัตว์น้ำได้พึ่งพาอาศัย ต่อสุนัขก็อยู่กันเป็นล่ำเป็นสัน เพราะความร่มเย็น สุนัขก็อยู่ได้อย่างสบายใจ เป็นหมวดเป็นหมู่เป็นคณะ บนบกก็มีสัตว์บกในน้ำก็มีปลา เพราะแรงศรัทธาของสาธุชนคนดีทั้งหลาย ได้เป็นส่วนหนึ่งส่งเสริมสนับสนุน ให้ความสำเร็จเกิดขึ้น ได้ดังประสงค์ วัดที่ต่อเนื่องผูกพัน สำนักสงฆ์ที่ต่อเนื่องผูกพัน ก็มีจุดเด่นเป็นอย่างเดียวกัน หนึ่งมีพระมีเณร สองมีญาติมีโยม สามมีป่าร่มรื่น สี่มีน้ำสะอาด และที่สุดบนบกก็มีสัตว์บกสัตว์นะสัตว์บก ในน้ำก็มีสัตว์น้ำเป็นความสำเร็จที่เราทั้งหลาย ได้ช่วยเสริมเติมแต่งให้เกิดให้มีขึ้น บนหลักธรรมที่นำมาปรารภ ว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติ ไม่สุดวิสัยไม่เหลือวิสัย ดังที่ปรารภแล้ว เจาะน้ำก็ได้น้ำทุกบ่อ ปลูกป่าก็ป่าร่มรื่นทุกที่ ขุดบ่อน้ำก็มีปลาทุกบ่อ บ่อน้ำก็มีปลาทุกบ่อ วัดที่ต่อเนื่องผูกพัน ก็เป็นความสำเร็จอย่างเดียวกัน ในน้ำมีปลาในป่ามีนกบนบกมีสัตว์บกสัตว์น้ำ เป็นความจริงที่ปรากฏแล้ว แนวธรรมะที่พระเจ้าตรัสไว้ เมื่อเรานำมาประกอบให้เต็มเม็ดเต็มหน่วย เราก็สำเร็จเท่านั้น อยุธยานั้น ทำยากที่สุด ต้องเดินทาง 12 เดือน 12 ครั้ง 12 เดือน 12 ครั้งเป็นอย่างน้อย ก็สำเร็จดังเป้าหมาย ศาสนวัตถุก็สมบูรณ์ได้ดังประสงค์ ศาสนบุคคลก็สมบูรณ์ดังประสงค์ มีพระอยู่จำพรรษา5 รูปเป็นหลักประกัน ศาสนธรรมก็เผยแผ่ธรรมะทุกวัน ศาสนพิธีก็มีกิจกรรมร่วมสังคมไม่หยุดไม่หย่อนเป็นเช่นเดียวกับวัดอื่นๆแม้วัดอื่นที่ต่อเนื่องทั้งหลายทั้งปวงที่ตั้งไว้ 62 วัด ก็มีลักษณะเป็นเช่นเดียวกันเพราะมีธรรมะครองใจ ธัมโมหเวรกติธรรมจารี ธรรมแลย่อมรักษาคนผู้ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมนั้นคือตั้งใจรับผิดชอบพฤติกรรมเจ้าของ ตีกรอบพฤติกรรมเจ้าของ มีขอบเขตแห่งพฤติกรรมเจ้าของ บนจุดเด่นคือศีล5ศีล8ศีล10ศีล227เป็นที่สุดศีล311เป็นความดีพิเศษเฉพาะตน บนหลักธรรมที่น้อมมาปฏิบัติให้ได้มากที่สุด จุดเด่นก็คือความไม่ประมาท จุดเด่นคือความกตัญญู จุดเด่นคือความอดทน จุดเด่นคือความขยัน และจุดเด่นที่สุด ซื่อสัตย์ต่อตนและคนที่เรารัก นี่คือธรรมที่ควรนำมาประกอบกระทำให้เกิดมีขึ้น ในตนของตน เชื่อว่าเราทุกคนมีเป้าหมาย เพื่อจะไปสู่ทางเดียวกัน ถ้าว่าอยู่ก็ต้องการให้ดีขึ้น ถ้าว่าอยู่ต่อไปก็ต้องการให้ดีขึ้น ถ้าว่าต้องตายเกิดมาใหม่ก็มั่นใจว่าจะตายเกิดมาใหม่ดีกว่าเดิม มีความเชื่อและแน่ใจอย่างนี้ จึงมาปรารภธรรมทุกทุกวัน ตื่นขึ้นมาก็อย่าลืมทำวัดสวดมนต์ มีโอกาสก็ทำบุญตักบาตร มีโอกาสก็ทำบุญตักบาตร มีเวลาก็ร่วมฟังอรรถฟังธรรม ตามเจตนาที่ตั้งใจไว้ จึงมีส่วนเผยแผ่กระจายขยาย ผ่านสื่อวิทยุ สื่อทีวี สื่ออินเทอร์เน็ตทีวี 2495.com และสื่อวารสารถาวรธรรม เพื่อเสริมสร้างความดีงามให้เกิดได้มีขึ้นในตนและตน สาธุชนคนดีทั้งหลาย ผู้ใฝ่อรรถใฝ่ธรรม ผู้ใฝ่มรรคใฝ่ผล จงสร้างความสามัคคีธรรมให้เกิดขึ้นในตนและสังคม รู้รักสามัคคีในหมู่ในคณะ เพื่อเป็นการน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระราชโอรสพระราชธิดาพระบรมวงศานุวงศ์ จงตั้งใจ น้อมถวายเป็นพระราชกุศล และจงตั้งใจแผ่กุศล ถึงสรรพสัตว์น้อยใหญ่ ที่มีทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์ ที่มีสุขก็ขอให้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป จงมีเจตนาไว้อย่างนั้น อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน จงเป็นสุขเป็นสุข และพ้นทุกข์โดยทั่วถึงกัน เอเตนะสัจวัชเชนะ ด้วยการกล่าวคำจริงคำสัตย์ โสทิเตโหตุสัพพทา ขอความสุขความสำเร็จจงเกิดจงมีกับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง รายการเจริญธรรม รายการอาหารกายอาหารใจ จงมีได้กับทุกรูปทุกนาม จงทุกท่านโดยฉับพลัน ด้วยเทอญ